สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยอยู่กับเจ้า Navara Cab SL นะคะ ทั้งสองคันเลยนะคะ เป็นของน้องกัปตันแล้วก็น้องสอนนะคะ เป็นเพื่อนกันจัดไฟแนนซ์พร้อมกัน แล้วก็ผลผ่านพร้อมกัน แล้วก็ส่งมอบวันเดียวกัน แล้วก็ที่เดียวกัน เดี๋ยวเราไปพบกันตอนส่งมอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ให้มาชมรถของคันแรกของน้องสอนนะคะ น้องสอนเลือกเป็นสีขาวค่ะ Navara Cab สีขาว เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าตัวหนังสือ Navara สีแดงมาพร้อมกับโลโก้นะคะ โฟร์ โฟร์ เอ็กซ์ สีส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันให้เห็นชัดๆเลยว่าการแต่งนะคะ ของรถน้องสอนนะคะ ออกแบบนะคะก็โดยน้องกัปตันแล้วก็น้องสอนนะคะ ให้เห็นเลยว่า แม็กยางเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ใบพัดสีแดงค่ะ มาพร้อมแต่คันนี้เลือกเป็นคิ้วล้อ Pro ทู เอ็กซ์ นะคะ เดี๋ยวชมรอบคันกันคร่าวๆก่อนเลยนะคะ แต่ที่สำคัญน้องนะคะ ทั้งน้องกัปตันและน้องสอนเลือกที่จะติด roll bar เพิ่มนะคะ ที่เห็นเลย roll bar สี่คูณสี่นะคะ ไรโน่ สีดำแนวแต่งออฟโรด นี่คันแรกของน้องสอนค่ะ มาชมกันเลยนะคะ รอบคัน และเดี๋ยวเราไปชมคันที่สองของน้องกัปตันค่ะ น้องกัปตันคุยแทนน้องสอนนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว แล้วพอผลผ่านนะคะ ก็ นัดส่งตามเลิกเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าของรถน้อง กัปตันกันค่ะ ก็มาพบกับรถของน้องกัปตันคันที่สองนะคะ ส่งมอบพร้อมกันทีเดียวสองคันเลยนะคะ ของรถน้องกัปตันก็เหมือนทุกคันค่ะ ตัวหนังสือนาวาร่าสีแดงมาพร้อมกับโลโก้นะคะ เดี๋ยวไปชมรอบคันของน้องกัปตันกันดีกว่านะคะ น้องกัปตันเลือกที่จะใส่คิ้วล้อนะคะ หกนิ้วมีหมุดมาพร้อมกับแม็กยางนะคะ ลายดอกไม้ ส่วนยางใช้ยางของฮันคุกนะคะ เป็นขอบ สิบหก ส่วนสติกเกอร์น้องเลือกเป็นลาย Black Edition นะคะ แต่เดี๋ยวตัวหนังสือน้องบอกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ค่ะ ถ้าอยากได้สีแดงเดี๋ยวพี่นุ้ยเปลี่ยนให้ครับ ส่วนด้านข้างก็เหมือนกันค่ะ คู่แฝดเลยนะคะ ใส่ roll bar นะคะ สีดำแนวแต่งออฟโรด สี่คูณสี่ ให้เห็นว่าลายสติกเกอร์นะคะ สามารถออกแบบได้ นะคะ ได้ทุกแบบนะคะ อยากได้แบบไหน นี่คือรอบคันของเจ้า Navara Cab SL ทั้งสองคันนะคะ เดี๋ยวเราไปพบการส่งมอบกันนะคะ กับน้องทั้งสองท่านเลยนะคะ ส่วนวันนี้ฝากเจ้า Navara Cab SL ทั้งสองคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ